เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีพร้อมคณะรัฐมนตรีได้เปิดตัวโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ โดยเริ่มทำการโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทให้แก่กลุ่มเป้าหมายรวม สิบสี่จุดห้าห้า ล้านคนในระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กันยายน และ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แบ่งเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนประมาณ สิบสองจุดสี่ศูนย์ ล้านคน และกลุ่มคนพิการจำนวนประมาณ สองจุดหนึ่งห้า ล้านคน ทุกคนจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขประจำตัวประชาชนหรือช่องทางเดิมในการรับเงินเบี้ยความพิการ ทั้งนี้สามารถนำไปใช้จ่ายได้โดยไม่มีเงื่อนไขโดยจะใช้วิธีรวมเงินกันเพื่อนำไปลงทุนทำมาค้าขายสร้างหรือต่อยอดธุรกิจช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาอุทกภัยก็ได้ การจ่ายเงินตามโครงการนี้จะเป็นการช่วยกระจายโอกาสทางเศรษฐกิจให้พี่น้องประชาชนสร้างโอกาสสร้างความหวัง นำไปสู่การพัฒนาเพื่อต่อยอดคุณภาพชีวิตให้พี่น้องมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี นายกรัฐมนตรียังได้กล่าวว่ารัฐบาลยังคงเดินหน้าโครงการดิจิตอลวอลเล็ตเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจและวางรากฐานเศรษฐกิจดิจิทัลให้ประชาชนสามารถพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัลหรือดิจิตอลไอดี ได้เป็นตัวเชื่อมต่อระหว่างรัฐบาลและประชาชนทำให้การทำธุรกรรมต่างๆกับหน่วยงานรัฐสะดวกขึ้นโปร่งใสตรวจสอบได้